คนละโป๊กคนละเป๊ก
มือมีด
บอกให้เอาหมูมาย่างก็ไม่เอามา
หมูกับเบียร์
เอาหมูมาย่างวันนี้ได้กินแล้ว
หนูเอาน้ำแข็งมาสัก 5 บาทนะ น้ำแข็งไม่
ลาบไก่ ลาบไก่ กว่าจะได้กิน
เราก็มีแต่เรา
เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
โน้ตเอามาให้เป็นเหล้า
ไอ้นู้นคนนู้นนั่งให้กำลังใจอย่างเดียว
สวัสดีจ้า